สวัสดีค่ะ
นาวาซ่า
แม่จ๋าแซ่บค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะมาทำเป็นเมนู
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ของเราเรียกว่าสปาเกตตี้นาวาแล้วกัน เพราะว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรไม่เยอะเลยค่ะ มีเส้นสปาเกตตี้ มีกระเทียม มีเบคอน แล้วก็มีแฮม แค่นี้เลยค่ะ จบ เอาเบคอนเป็นกรอบๆ หรือว่าเอาเบคอนเป็น กรอบๆ ถ้ากรอบๆนะคะ เราก็ต้องทอดเบคอนก่อนเลยอย่างแรก ใส่ลงมาค่ะ อย่างแรกนะคะก็ผัดเบคอนก่อนนะคะ ให้มีน้ำมันเบคอนออกมาแล้วเบคอนกรอบๆแล้วก็แยกเบคอนเอาไว้ค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่คะบอกคุณผู้ชมสิคะตอนนี้
สามสิบสองจุดสามค่ะ
แม่คิดว่านาวาควรจะต้องกินผักเยอะมากขึ้นแล้วนะคะ ได้ไหมคะ อาหารโปรดของนาวาคืออะไรคะ
หมูหอ
หมูฮ้อง
หมูสามชั้น
ตอนนี้กินได้แต่อย่ากินเยอะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นไขมันอุดตันคอเลสเตอรอลเราก็ทำไป หมูสามชั้น หมูฮ้อง ไข่พะโล้ก็ต้องหมูสามชั้น ตามใจนิดนึง ขอตามใจนิดนึง พอยังคะ คิดว่ากรอบพอยังคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำมันเนี่ยแหละค่ะ เหลืออยู่ค่ะ
มาทอด
กระเทียม หอมเลยไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ แฮมมา แค่นี้เลยค่ะ
หอมอะค่ะ
หอมไหมคะ เอาใส่กระเทียมอีกนิดนึง เด็กๆก็จะกลายเป็นกินกระเทียมได้ไปเลยค่ะ เราก็ใส่ olive oil เพิ่มไปนิดนึงค่ะ
รสชาติเป็นไงคุณมิเกล
นี่ค่ะ เราก็
สิบสองได้ไหม
ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เราก็ใส่อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผงปรุงรสของญี่ปุ่นนะคะ ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป มันจะเป็นพริกไทย แล้วก็เกลือนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เวลาใช้กระทะแบบนี้มันจะติด อันนี้ตั้งใจนะคะ แล้วก็พอขูดอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นหอมของกระทะ เราก็ขูดออกหน่อย กลิ่นมันก็จะหอมมาก หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็เบคอนค่ะ ที่เราทอดไว้แล้วกรอบๆเนี่ยนะคะ มาโรย หลังจากนั้นอันนี้เป็นพาร์มาจาโน่หรือว่าพาร์มาซานนะคะ
เป็นเด็ก
ขูด เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้นาวาค่ะ Bye bye กล้อง อร่อยไหม?